เอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกวันนี้ที่นะครับที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนะครับนะฮะกับกับคดีที่นะฮะคดีที่ทนายทนายโนบิตะเนี่ยนะครับอ่า ต้องใช้คำว่าก่อนเออนะครับนะฮะทนายโนบิตะก่อนนี้ที่นะครับที่เป็นอ่า ทนาย นะครับเป็นทนายโจทก์นะครับให้กว่าให้กับลูกลูกความนะครับก็คืออ่าพ่อรูปหล่อนะฮะนะพ่อรูปหล่อฟ้องฟ้องลุงอัดในเรื่องของ หมิ่นประมาทนะคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะฮะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ นะฮะก็ก็วันนี้เนี่ยนะครับอ่าขึ้นศาลบัลลังก์สี่นะฮะบัลลังก์สี่ตอนเวลาตอนเวลาบ่ายโมงนะฮะบ่ายโมงนะครับก็ทางทนายโนบิแล้วก็ผมนะฮะอ่านะครับทนายโนบิก็ไป ยื่นคำร้องนะครับยื่นคำร้องขอถอนทนายนะครับนะฮะนะฮะซึ่งซึ่งอ่าซึ่งตามกฎแล้วถ้าเกิดว่าทนายความนะครับอ่ามีความเห็นไม่ไม่ขัดแย้งนะฮะขัดแย้งกับลูกความเนี่ยก็สามารถที่จะ ยื่นคำร้องขอถอนได้นะครับในการยื่นคำร้องขอถอนถ้านะฮะถ้าเกิดว่าลูกความนะครับลูกความไม่มีการคัดค้านนะไม่ไม่มีการคัดค้านศาลก็จะอ่าก็จะสั่งได้เลยนะมีคำสั่งศาลครับให้อนุญาตนะครับอนุญาตให้ถอน นะครับอนุญาตให้ถอนก็คือวันนี้ก็คือทนายโนบิก็ไปยื่นนะครับไปยื่น นะครับอ่าไปยื่นต่อศาลนะครับนะฮะร้องขอขอถอนขอถอนตัวนะครับซึ่งพ่อรูปหล่อก็ก็ไม่ได้มีการคัดค้านก็เอาเป็นว่ารู้กันในในอยู่แล้วฮะว่ายังไงก็แล้วแต่ความคิดเห็นมันไม่ได้ลงรอยกันแล้วนะครับความคิดเห็นสวนทางกันแล้วเอออะไรหลายอย่างคือมันสวนทางอ่านะฮะมันคนละเวกันแล้วนะครับก็ก็ก็นะพ่อรูปหล่อก็ไม่มีการคัดค้าน นะครับก็ นะก็ตามนั้นนะครับแล้วคำถามคืออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าทนายโนบิอ่าถอนตัวเองออกมาจากจากการเป็นทนายให้พ่อรูปหล่อแล้วแล้วใครเป็นทนายให้พ่อรูปหล่อนะฮะใครเป็นทนายให้พ่อรูปหล่อนะ สรุปว่า พ่อรูปหล่อนะครับพ่อรูปหล่อไม่ได้แต่งตั้งทนายนะครับไม่ได้มาพร้อมทนายความไม่แต่งตั้งทนายนะครับพ่อรูปหล่อนะพ่อรูปหล่อขอเบิกความเองนะฮะนะครับ ขอเบิกความเองซึ่งทำได้นะทำได้นะครับ นะครับเนื่องด้วยเนื่องด้วยตัวพ่อรูปหล่อเองเนี่ยก็เป็นทนายความอยู่แล้วเป็นผู้รู้กฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเบิกความเองได้นะครับอ่านะครับ ยื่นคำร้องขอเบิกความเองก็คือเป็นทนายตัวเองอ่ะนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะ ถามว่าประชาชนทั่วไปทำได้ไหมแบบนี้นะฮะขอเบิกความเองนะให้การเองอะไรเงี้ยเออนะครับ ทำได้ไหมทำได้นะฮะทำได้นะถ้าประชาชนท่านใดที่ รู้กฎหมายนะฮะ รู้กฎหมายสามารถที่จะยื่นคำร้องขอเบิกความเองได้โดยที่ไม่ต้องแต่งตั้งทนายความนะฮะไม่มีทนายไม่จ้างทนายนะครับถ้าตัวเองรู้อ่ารู้นะรู้มีรู้ข้อกฎหมายรู้กฎหมายบ้างข้อกฎหมายบ้างและคดีถ้าคดีมันเป็นที่ไม่ได้อะไรสลับซับซ้อนมากมายเรารู้กฎหมายเบื้องต้นเกี่ยวกับเกี่ยวกับคดีที่นี้ปั๊บ นะฮะขอเบิกความเองได้ฮะ ขอเบิกความเองได้ไม่ใช่ไม่ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องว่าทุกคดีต้องแต่งตั้งทนายหรือจ้างทนายนะฮะเบิกความเองได้ฮะ เออนะฮะสำหรับท่านใดที่รู้คดี นะฮะโอ้หวานใจติดโฆษณาอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ เออนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับใครที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบพระคุณมากครับเออใครที่ข้ามโฆษณาขอให้ขาเป็นตะคริว <laughs> ใครข้ามโฆษณาขอให้ขาเป็นตะคริว เออ อืม ขอให้เป็นตะคริวกินยันไข่ถ้าเป็นผู้ชาย นะครับ อืม
คนที่มองหาแท็บเล็ตที่มีค่า refresh rate หน้าจอลื่นๆ สวยๆ แบบนี้เนี่ย Huawei MatePad สิบเอ็ด ทำได้ดีทีเดียว
เออสวัสดีคุณฟ้าสีขามอ่าคุณรุ้งพิบูลสวัสดี นะฮะ คุณอนงนาถสวัสดีนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับสรุปแล้วคืออ่าวันนี้วันนี้นะครับในการไต่สวน นะในการไต่สวน นะครับซึ่งศาลเป็นผู้ไต่สวนเองนะครับศาลเป็นผู้ไต่สวนเอง นะครับจะไม่มีการอ่าไต่สวนในชั้นอัยการมาก่อนเพราะอะไรเพราะเป็นการฟ้องตรงฮะเป็นการฟ้องตรงนะครับระหว่างประชาชนกับศาลเพราะฉะนั้นศาลท่านจะเป็นผู้ไต่สวนเองนะครับไม่ได้ผ่านอัยการมาก่อนนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ต้องผ่านอัยการนะครับไม่ต้องผ่านอัยการมาก่อนเพื่ออัยการสรุปสำนวนแล้วก็ส่งนะส่งให้ศาลส่งฟ้องศาลอีกต่อหนึ่งไม่นะครับก็คือเป็นการระหว่างประชาชนกับศาลนะเพราะฉะนั้นศาลจะเป็นผู้ไต่สวน นะครับ นะศาลเป็นผู้ไต่สวนทั้งทั้ง ตัวโจทก์ นะครับทั้งตัวทั้งตัวโจทก์ตัวผู้ยื่นฟ้องและคู่กรณี นะครับตอนนี้ใช้คำว่าใช้คำว่าคู่กรณีก่อนนะฮะนะฮะเพราะว่าเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่ายังยังไม่ยังไม่มีคำสั่งนะครับยังไม่มีคำสั่ง นะครับไต่สวนแล้วยังไม่สรุปว่าว่าที่ไต่สวนเนี่ยนะคดีมีมูลหรือไม่เพราะฉะนั้นเราเราในเมื่อคดียังไม่ยังไม่สรุปว่ามีมูลหรือไม่มีมูลนะครับเพราะฉะนั้นอ่าทางอ่าลุงอัดเนี่ยนะครับลุงอัดก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะเรื่องเป็นผู้ถูกกล่าวหาเอออย่างนี้ดีกว่านะเออเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับเพราะว่ายังไม่ได้สรุปนะไต่สวนแล้วยังไม่ได้สรุป นะครับว่า คดีมีมูลไหมนะครับเออนะครับ นะครับนะ วันนี้วันนี้ก็ก็อ่าอย่างที่บอกนะฮะนะฮะพ่อรูปหล่อก็เบิกความเองเลยนะครับอ่าให้การเองเลยนะครับเบิกความให้การเองไม่ใช้ทนายความแล้วส่วนทางอ่าลุงอัดวันนี้มีทนายไปด้วยสองท่านนะครับมีทนายไปด้วยสองท่านนะครับ นะฮะ แล้วก็อ่า แล้วก็อย่างนี้แล้วก็สรุปแล้วนะครับ ศาลนัดอีกทีฮะนัดฟังคำสั่งนัดฟังคำสั่งนั่นหมายถึงว่าก็นะฮะนัดมาฟังว่านะฮะนัดมาฟังว่ามีมูลหรือไม่มีมูลถ้าไม่มีมูลศาลก็ยกแต่ถ้ามีมูลนะครับคดีมีมูลนั่นหมายถึงว่าทางลุงอัดนะฮะก็มีความผิดจริงลุงอัดก็จะนะก็จะตกเป็นจำเลยแล้ววันที่นัดฟังคำสั่งที่นะที่มาฟังคำสั่งลุงอัดก็ต้องหาหลักทรัพย์มาประกันตัวนะแต่คดีหมิ่นประมาทประกันตัวไม่เยอะฮะรู้สึกว่าจะประกันตัวแค่เท่าไหร่เองอ่ะอ่าสามหมื่นอืมนะครับหมิ่นประมาทนะฮะสามหมื่นถ้าประกันตัวสามหมื่นถ้าเกิดว่าลุงอาจผิดนะถ้าเกิดว่าศาลตัดสินก่อนนะฮะอ่าอ่านะถ้าศาลมีคำสั่งเออเขาเรียกมีคำสั่ง เออรออ่านัดฟังคำสั่งนะครับนัดฟังคำสั่งน่าจะนะครับน่าน่าจะอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะฮะไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะผมว่านะกว่าจะนัดรอฟังคำสั่งก็น่าจะ นะน่าจะนู่นแหละน่าจะธันวานะธันวาแต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะฮะน่าจะธันวาแล้วก็ นัดนะฮะนัดทั้งสองฝ่ายนะครับมามาฟังคำสั่งจะสั่งว่าอะไรแค่นั้นเองจากการไต่สวนแล้วสมมติว่ามีมูลเออนะฮะศาลสั่งอ่านะฮะอ่านะศาลสั่ง ว่ามีความผิดจริงนะครับหรือไต่สวนแล้ว อ่าไม่มีมูลนะเนื่องด้วยพยานหลักฐานนี่นั่นอ่านะครับนะฮะไม่มีมูล ศาลจึงนะสั่งยกฟ้องเออนะครับ นะศาลจึงสั่งยกฟ้องถ้าไม่มีมูล นะครับแต่ถ้าศาลไต่สวนแล้วอ่าทั้งอ่าทั้งสองฝ่ายแล้วสรุปว่ามีมูลนะฮะศาลก็สั่งอ่านะสั่งว่ามีความผิดจริงนะครับ นะฮะ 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 ก็นะฮะก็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 ประกันตัวเองออกไปนะประกันตัวเองออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะประกันตัวเพื่อที่ไปสู้ไงไปสู้ในชั้นต่อไปอีกนะครับ นะครับเออเอาเอา สิบ จี สวัสดีอ่าสวัสดี สิบ จี นะครับ วันนี้ก็วันนี้ก็วันนี้ก็พี่อัดพอหลังจากทางพี่อัดอ่าอ่าเสร็จเสร็จเสร็จธุระจากศาลแล้วนะฮะก็เดินทางไป ไปไหว้พระนะครับไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนอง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 คายเออหนองคายไม่ทราบว่าไปไหว้หลวงพ่อพระไสยหรือเปล่า ฮะก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเออนะครับมีโอกาสเจอเจอพี่อัด อ่าผมไม่ได้เข้าไปเจอแค่ด้านนอกผมก็ยืนนะยืนยืนดูขณะขณะยืนดูนั่นก็ อ่าทางพ่อลูกหล่อกำลังให้การนะฮะ เออนะฮะส่วนพี่อัดก็นั่งนั่งอยู่ในในเขาเรียกในในคอกนะครับเออนะครับนั่งอยู่ในในในคอก นะครับ และพร้อมทนายอีกสองท่านนะฮะส่วนพ่อรูปหล่อนี่ก็กำลังให้การต่อศาลนะครับให้การต่อศาลกำลังโหกำลังฉายเลย นะเปิดเอกสารเปิดเอกสารเอ่อนะครับกำลังฉายเลยนะฮะอืม นะก็ก็ไม่มีอะไรมากครับอย่างที่ว่าฮะก็เดี๋ยวน่าจะนั่นแหละฮะก็น่าผ่านไปอีกสักเดือนกว่านะฮะนะฮะนัดฟังคำสั่งนะฮะนัดฟังคำสั่ง นะครับอืม อ้าวแหวนเครื่องสวัสดี สิบ จี มาเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ดีมีแฮงสวัสดีฮะ โอวาวาสวัสดีอ่าโอเค อ่าปวินรัตน์สวัสดีครับอ่าปวินรัตน์สวัสดี โอเคนะสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับอุดรนะฮะชัดเจนนะครับอ่าชัดเจนนะฮะว่าทนายโนบิไม่ได้เป็นทนายความให้นะครับถอนตัวนะครับ ทนายโนบิตะถอนตัวนะฮะถอนตัวนะอ๋อชัดเจนนะครับ นะฮะ อ่าพ่อรูปหล่อว่าความเองนะครับเบิกความเองนะครับนะครับ อ่าศาลไต่สวนแล้วยังยังยังไม่ยังยังไม่มีคำสั่งนะครับไต่สวนแล้วยังไม่มีคำสั่งนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นลุงลุงอัดยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับยังไม่มีอะไรนะครับสำหรับลุงอัดนะฮะยังไม่มีอะไรนะครับลุงอัดก็นะครับก็เดินสายช่วยคนเดินสายช่วยเรื่องคดีเดินสายนะทำงานของลุงอัดต่อไปนะครับยังไม่มีอะไรสำหรับลุงอัดนะครับชิวๆนะครับ นะฮะลุงอัดชิวๆนะครับ อืม เลย